สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมเอาละครับวันนี้ แมงกับยิมก็มาถึงที่ ทางวัดท่อมแล้วนะครับ วันนี้นะครับที่หายหน้าหายตาไปนะครับ ไปทำธุระนะครับ ก็เลยได้กลับมาช่วงเย็นช่วงมืดนะครับผม อ่ะโอเคครับ ตอนนี้แมงกับพี่ก็ก่อไฟนะครับ ก่อไฟไว้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ลมแรงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ ไฟอยู่กลางแจ้งนะครับ อ่ะผมก็ดูไฟไว้นะครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่ง เราสั่งข้าวแล้วนะ เดี๋ยวรอข้าวมาส่งนะครับ ก็เอ็มเดอร์สั่งไปสักพักแล้วใช่ไหม
อ่าเพิ่งสั่งตอนมาถึงนี่แหละ
อ๋อ นะครับ ก็อีกสักพักเขาถึงจะทำเสร็จนะครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่ไฟนีออนนะ นะครับ เพิ่มความสว่างนะครับ นี่นะครับ
ทุกคนขาจะสีดถ้าลุงให้ดูนะคะปิ้งหนึ่ง จ้า
อืม
กินข้าวเร็ว
ไปไปของหน่อย
เดี๋ยวเรารอรอข้าวนะ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเรารอข้าวก่อน
เอ็มใช้ให้หน่อย
ไปหา
ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นลาวไปนู่นลาว
สนุกเล่น คนแล้วก็พี่สองคนเดียวด้วยเนี่ย
ซุปอะไรกันเนี่ย
ฮะสองคนเหรอ แล้วหนูรู้ได้ยังไง
อ่ะอ่ะ อ่ะลูกหมาก็มากันหลายตัวนะครับ มาสามตัวนะครับ ไม่เหงาแล้ว อึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นเสาโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ ให้ดูความสว่างนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหม นะครับ มันก็หรี่บ้างแล้วก็สว่างบ้างนะ เอฟ ซี ก็โซลาร์เซลล์ก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็ต้อง save ไฟนะครับ จะให้สว่างตลอดเหมือนไฟฟ้ามันก็ไม่ได้นะ นะครับ เพราะว่าไฟมันมันใช้จำนวนจำกัดนะ เอฟ ซี นะ เอาเล่นอะไรกันเนี่ย นะครับอ๋อลูกหมาเล่นกัน เอานะครับ ปุยนุ่นกับเจ้าวัวนะครับอ่า อ่ะโกโก้โกโก้เล่นกับน้องได้เหรอ อืมอืม อืมอืม อืม อืม เอาเอาเอา อย่าเล่นกันหนักนะเออเล่นกันหยอกๆพอแล้วไม่ใช่เอากันจริง นะครับลูกหมาก็เป็นอย่างนี้แหละ เอฟ ซี นี่นะครับ อืม อ้าว ไปเล่นที่แฝกอีกแล้ว <laughs> อืม ครับแล้วก็อยู่กับลูกหมาอยู่กับหมาที่นี่เนาะนะครับ หมาก็มาเล่นเพื่อนเรานะครับ เล่นกันสนุกสนานเชียว เออโกโก้มาดูสิ นะครับเล่นกันสนุกเลยนะครับผม เอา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  นะครับเราก็ให้ดูลูกหมาเล่นกันใน เอฟ ซี นะ นะครับ สนุกสนานนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาแต่เช้านะ เอฟ ซี นะนะครับจะได้มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันยาวๆนะครับ วันนี้ไปทำธุระนะนะครับเพิ่งเพิ่งกลับมาก็เย็นแล้วมืดแล้วนะ นะครับก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์มาโดยเร็วเนาะ นะครับ กลัว เอฟ ซี ไม่มีคลิปดูนะครับผม อ้าวเล่นอะไรกันเนี่ยนั่นน่ะ อ่ะโกโก้กัดไม้นะครับ กัดไม้โกโก้ นี่ครับ มีหลายตัวนะนู่นสำลีก็อยู่นู่น นะครับสำลีของหน้านะครับผม นี่นะครับ หมาก็เล่นกันนะครับ อ้าวฟัดกันแล้วนะครับผมฟัดกันแล้ว นะครับ เจ็บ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  นะครับโกโก้กัดอะไรโกโก้กัดไม้นะครับ กัดไม้ โอ้โหลูกหมาก็ฟัดกันไปนู่นเลยสิ เออเออเออนะครับโอ้โหสนุกสนานเลยครับ อ้าวอ้าวอย่ากัดกันจริงอย่ากัดกันจริง อ่าหยอกกันพอ นะครับ อ่ะเอ็มเลือกก็มาแล้วนะครับ น่าจะได้ค่ะอ้าวอ้าว ไปทางเลยปุ้ยเนอะ โอ้ อ่าข้าวมาส่งแล้วนะครับ
ไม่หนาวเท่าไหร่เลยพี่
เอาจริงเหรอเนี่ย
ไม่เท่าไหร่เลย
ไอ้น้องการะเกดเรียนจบหรือยัง
จบมสามค่ะ
ฮะ
จบมสามเรียนต่อปีหนึ่งแล้วก็เรียนไม่จบ
อ่าโอเคตอนตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อสิบเจ็ดเหรอก็ยังถ้าเทียบก็มาประมาณมห้าใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าถ้าหนูเรียนตอนนี้น่าจะไปฝึกงานอยู่กรุงเทพถ้าหนูยังเรียนอยู่อะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ช่วยแม่ขายของไปก่อน
ใช่แล้ว
<laughs>
มาเยอะเนอะ
ฮะก็นี่ไงหมาของนู่นข้างบ้านครับ ก็มาเล่นกับพี่นี่แหละ
อ๋อ
อืม
พี่พี่ว่าจะเสร็จตอนไหนอะ
อันไหนเหรอครับกระท่อมหรือว่าไอห้อง อันเนี้ยเหรอ
ใช่
กระท่อมมาเหรอ
ใช่ใช่
กระท่อมคิดว่าเดี๋ยวจะเร่งให้มันเสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มขึ้นโครงใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะมันใช้หลายขั้นตอน
เท่าไหร่น้องการะเกด
เก้าสิบสองค่ะ
โอ้มีสองบาทด้วย
หืม
<laughs> ก็ไข่ดาวมันใบละเจ็ดค่ะพี่
อ่าบาร์เจ็ดวันนั้นก็บอกไปแล้ว
มันไม่มีอ่ะ
หนูมีสิบเอ็ดบาท
อ่ะโอเค
อ่ะ
ดีมาก
หนูมีสิบเอ็ดบาท
อืม
อืม
อ่ะหนูให้ก็ได้ค่ะทอนหนูสิบบาท หนูให้หนูให้
<laughs> อ่ะเมื่อกี้น้องกาเกตบอกไม่หนาวนะ เอาแสดงว่าชินแล้วนะ อ่ะ นี่นะครับ เราก็ได้ข้าวแล้วนะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปล้างมงล้างมือก่อนนะครับผม ไอ้ปุยนน ปุยนุ่นของเรานะครับ อืมอืม
อืม
อืมอืมเอา อืม เอาเต็มที่เลยปุยนุ่น
อืมเต็มที่เลย
อืม
โอ้เขาติดเธอเกินไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
เขาติดเธอมากเลยดูดิ
อืม ใครเหรอ ก็เขาก็มาส่งข้าวแล้วไง
ได้แล้ว ได้แล้ว
อืม
อ่าได้แล้ว
อืม
ได้แล้วจ้า โอ้
หืมมาไง
คุณเอามาเผื่อเขาเหรอเนี่ย
คุณเอามาเผื่อ
มีปลากระป๋องมีเส้นอะไร
อ๋อใช่ครับ โอ้ลมแรงในเอฟ
เฮ้ยน้องกระเกดทำไมเอามาแค่นี้อ่ะ
ซีนะ มันมันฮะ
กล่องเดียว
เอาโทรโทรใหม่สิ
เอาไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะ
เขาเขาคงทำไม่ทันแล้วแหละไม่เป็นไรกินนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินต่อ
อ่าทานอยู่หรอกเอ็มเด้อผมยังไม่กิน
เหรอ
สั่งเอาเลยสั่งเอาเลย
น้องกระเกด
ไม่โทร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 
กระเก ด
โทรไปเลยบอกว่าสองกล่องเอ็มไม่ไม่ได้บอกสองกล่องเหรอ
เอ็มบอกโอ้ทุกทีก็สองกล่องอยู่
อ๋อไม่เป็นไรคือคือพอดีแม่เขาอ่าอ่าอ่าจำจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความจำไม่ดีเท่าไหร่
สองครั้ง เออสอง
เอฟ ซีครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรสั่งอีกกล่องนึง
ครั้งเขา
นะครับเขาอาจจะลืมว่าสองกล่องนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับคนเรามีลืมกันได้นะครับไม่เป็นไร นะครับ ลืมนั่นแหละ ไม่เป็นไรครับ ก็อีกอีกกล่องหนึ่งรอได้ครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะครับ
เออกะเพราได้กล่องเดียวเองค่ะ
อืมอืมอ่าทำทำอีกกล่องหนึ่ง
ใช่มันมันต้องสองคนใช่ค่ะ
<laughs> ทำอีกกล่องหนึ่งครับ อ่าไม่เป็นไรรอได้รอได้
โอเคค่ะ
อ่า <laughs> อ่ารอได้นะทุกคนนะครับ เพราะช่วงที่เดินทางมาเนี่ย ผมก็กินขนมกินอะไรไปบ้างแล้วก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็รอได้ครับ พอดีเอ็มเดอร์สั่งสองอย่างนะก็มีข้าวผัดกะเพรากับอ่ายำใช่ไหมครับก็เลยเขาคิดว่าเอ๊ะเอาแค่สองกล่องนี้หรือเปล่าอ่าเราเข้าใจ
อืม ไม่ปกติก็สั่งอย่างนี้
นะครับ
อืมจริงๆสั่งยำแล้วก็สั่งอะไรอีกอย่างหนึ่งด้วยซ้ำส้มตำเป็นสี่
อ่ะ อ่ะมีส้มตำด้วยเหรอ
ไม่ปกติน่ะสั่งนี้สองกล่องสั่งนี้แล้วก็ส้มตำ
อ๋อปกติปกติ อ๋อ ครับเขาอาจจะลืมไม่เป็นไรหรอกอืมอืม
เพราะว่าสองคนเราปกติเราสั่งสองกล่องอยู่แล้วไง
ครับผม
โอ้โหคุณนุ่นนอนรอเลยเหรอ
นอนรอค่ะนอนรอกันหมด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้าวนะคุยด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงวิฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ